หลวงพ่อสงฆ์ พระเกจิผู้ทรงคุณวิเศษ แห่งวัดเจ้าฟ้าศาลาลอย จังหวัดชุมพร พระเกจิสายสมถวิปัสสนาที่ชาวจังหวัดชุมพรและชาวกรุงเทพให้ความเคารพอย่างยิ่ง คนกรุงเทพมักเรียกท่านว่า หลวงปู่สงฆ์ ท่านนับเป็นพระอริยสงฆ์ผู้ทรงบริสุทธิคุณ เปี่ยมด้วยความเมตตาบารมี ทั้งมีวาจาสิทธิ์และสร้างอภินิหารมากมายเป็นที่ปรากฏ วัตถุมงคลของท่านจึงล้วนเป็นที่ต้องการและแสวงหาอย่างมากของบรรดาศิษยานุศิษย์และนักสะสมมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งนับวันจะหายากยิ่ง สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ทางช่องตำนานเกจิเมืองไทย จะนำเสนอประวัติและปฏิปทาของพระคุณเจ้า หลวงปู่สงฆ์ จันทสโร มานำเสนอทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ หลวงปู่สงฆ์ จันทสโร เป็นพระมหาเถระผู้มีปฏิปทาจริยวัตรอันงดงามยิ่ง ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดและสม่ำเสมอเป็นประจำทุกวันโดยไม่ขาด ท่านเป็นพระอาจารย์ที่เชี่ยวชาญในการเจริญสมถะและวิปัสสนากรรมฐานอย่างยิ่งยวด รักในความสงบสันโดษมักน้อย พูดน้อย สำรวมระวังกาย วาจา ใจ และฉันอาหารเพียงวันละมื้อเดียว นับเป็นอริยบุคคล ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรูปหนึ่ง หลวงปู่สงฆ์มีนามเดิมว่าสงฆ์ เป็นนามที่ชาวกรุงเทพมหานครเรียกชื่อท่านด้วยความเคารพเลื่อมใส นามสกุลไม่ทราบ เพราะท่านไม่ได้บอกใคร เกิดเมื่อวันอังคารที่ สามสิบ เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหก ปีขาน อันเป็นแผ่นดินในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า เป็นลูกชาวนาวิสัยใต้ บ้านแหลมนาว อำเภอชวี จังหวัดชุมพร โยมบิดาชื่อนายแดง โยมมารดาชื่อนางนุ้ย ไม่ทราบนามสกุล ชีวิตวัยเด็กท่านชอบศิลปะทางฟ้อนรำและหนังตะลุง เคยแสดงมโนราเป็นตัวร้าย ชอบตลก ครั้งเมื่ออายุ สิบแปด ปีได้บรรพชาเป็นสามเณรกับพระอธิการชื่น วัดชวี ตำบลปากแพรก อำเภอชวี จังหวัดชุมพร อันเป็นวัดใกล้ๆบ้านเกิดของท่าน เมื่อบรรพชาเป็นสามเณรแล้ว ท่านก็ได้ศึกษาพระธรรมวินัยอยู่เพียงสองปี จึงได้ลาสิกขา ออกไปช่วยเหลือโยมบิดามารดา ประกอบอาชีพทำงาน ท้องนาและไร่สวน เมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ท่านได้เข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ พัทธสีมา วัดสวี จังหวัดชุมพร โดยมีพระครูธรรมลังกาวี เป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากอุปสมบทแล้ว ท่านได้ไปจำพรรษาที่วัดควนถึงทั่ง อำเภอสวี จังหวัดชุมพร หนึ่งพรรษา ในระหว่างพรรษาท่านได้ศึกษาพระธรรมวินัยเพิ่มเติมจนพอรู้แนวทางการดำเนินชีวิตในเพศพรหมจรรย์ หลังจากออกพรรษาแล้วท่านมีความสนใจทางด้านสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน แต่ในจังหวัดชุมพรไม่มีพระอาจารย์สอนทางด้านนี้เลย ท่านจึงกราบลาพระอุปัชฌาย์และพระอาจารย์ออกจากจังหวัดชุมพรมุ่งหาพระอาจารย์สอนกรรมฐานในถิ่นอื่นๆ โดยได้เดินทางไปท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพร อย่างไม่มีจุดหมายปลายทางเพราะท่านยังไม่รู้จักคำว่าเดินธุดงค์ในสมัยนั้น แต่หลวงปู่สงฆ์มีความแน่ใจว่าการเดินทางอยู่ในป่าดงพงไพร นี้จะต้องพบกับผู้ปฏิบัติบ้าง เพราะพระกรรมฐานชอบอยู่ถ้ำผาป่าดงมากกว่าอยู่ในวัดวาอาราม หลวงปู่สงฆ์รอดพ้นจากอันตรายต่างๆรอบด้านเช่นสัตว์ป่าไข้ป่าอันดุร้ายไปได้ก็เพราะแรงใจที่มุ่งปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์องค์ใดองค์หนึ่ง เมื่อพบก็จะมอบตัวเป็นศิษย์ขอฝึกอบรมปฏิบัติพระกรรมฐานด้วยเท่านั้น หลวงปู่สงฆ์ประสบความสมหวังเมื่อได้ทราบว่าหลวงปู่รอดหลวงปู่ทวดรอดวัดโตแซ่หรือวัดโตแซะ วัดโคสิตในปัจจุบัน เป็นพระอาจารย์ที่ทรงฌานสมาบัติสูงองค์หนึ่งในจังหวัดภูเก็ตท่านจึงได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์ ขอฝึกอบรมปฏิบัติพระกรรมฐานอยู่กับหลวงปู่รอดสองพรรษาและยังมีพระอาจารย์อีกองค์หนึ่งคือหลวงพ่อทวดเวียนซึ่งพบกันขณะเดินธุดงค์ ท่านมีความภาคเพียรอย่างค่ำเคร่ง มีสมาธิแกร่งกล้าสามารถในทางปฏิบัติมากแล้ว หลวงปู่รอดได้ให้ออกเดินธุดงค์ไปอยู่ตามป่าช้าตามถ้ำผาป่าดงต่อไปเพื่อความรู้แจ้งในจิตใจและจะได้ปรารภธรรมตามสติปัญญา หลวงปู่สงฆ์ท่านจึงมีความชำนาญในเรื่องสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมัยก่อนโน้นทางภาคใต้นับตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไป ครูบาอาจารย์ต่างๆมักจะสนใจปฏิบัติสมถกรรมฐานแล้วเดินจิตเล่นฤทธิ์กันเสียโดยส่วนมากสำนักเรียนวิชาต่างๆภายในจิตสำนักเขาอ้อมีชื่อเสียงมากในเรื่องนี้ แต่หลวงปู่สงฆ์ก็ดีหลวงปู่หมุนก็ดีตามที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ในปัจจุบันนี้ ท่านสามารถหันเข้ามาดำเนินจิตสู่วิปัสสนากรรมฐานเสียเพราะเป็นหนทางออกจากความยึดมั่นในอำนาจจิตอำนาจฌานได้อย่างสิ้นเชิงเป็นความจริงดังนี้ ต่อมาหลวงปู่สงฆ์ท่านเกิดสติปัญญามองเห็นภัยในวัฏสงสาร ที่มันไม่เที่ยงแท้แปรปรวนหมุนเวียนไม่รู้จบ ท่านเกิดเบื่อหน่ายคิดดำเนินชีวิตในป่าดงพงไพร ปฏิบัติจิตเร่งบำเพ็ญเพื่อความพ้นทุกข์ การเดินธุดงค์กรรมฐานของครูบาอาจารย์นั้น มิใช่ว่าจะเดินไปในที่แห่งหนึ่งแล้วไปในที่อีกแห่งหนึ่ง พึงรีบเดินเพื่อให้ถึงที่หมายเร็วๆนั้น หาไม่ แต่การเดินธุดงค์ก็เหมือนการเดินแบบปกติ หรือเดินจงกรมนั่นเอง ท่านเดินอย่างมีสติ คือขนาดก้าวเดินไปนั้น ท่านกำหนดคำบริกรรมหรือพิจารณาธรรมไปเรื่อยๆ โดยไม่นับก้าวแต่อย่างใด ท่านเดินด้วยสติ แม้อะไรจะเกิดขึ้นมาในช่วงนั้นท่านก็รู้ชัด ไม่มีอาการของจิตแส่สายไปมา เพราะสติเป็นกำลังอันสำคัญขณะบำเพ็ญความเพียร ไม่ว่าจะเป็นอิริยาบถยืน เดิน นั่ง นอน หลวงปู่สงฆ์ท่านได้อาศัยชีวิตอยู่ในป่าดงเป็นเวลาหลายปี อาศัยโคนไม้ ถ้ำผาต่างๆ เป็นที่พักผ่อน ไม่มีความอาลัยในชีวิตว่าจะสุขหรือทุกข์ ท่านมุ่งปฏิบัติธรรมเพื่อความรู้ธรรม เพื่อรู้ธรรมแล้ว ท่านก็นำธรรมะนั้นมาสอนจิตสอนใจตนเอง ขัดเกลากิเลส ตัณหา อุปทาน ซึ่งเป็นสมบัติประจำสันดานมนุษย์ ให้หลุดให้ลอกออกไปจากจิตใจ ชำระจิตใจด้วยธรรมเพื่อความสะอาดหมดจดแห่งชีวิต หลวงปู่สงฆ์ออกธุดงค์ยาวนานเจ็ดปีเศษ เป็นช่วงเวลาแห่งการทรมานกิเลสภายในจิตใจ ท่านไม่เคยออกจากป่าสู่เมืองเลย มีความอดทนค้นคว้าสัจธรรมความเป็นจริงของพระพุทธเจ้า ด้วยชีวิตเป็นเดิมพันท่ามกลางป่าดง ท่านอาศัยภูเขาลำเนาไพรมาโดยตลอด การบิณฑบาตท่านโคจรไปในหมู่บ้านชาวป่า ได้บ้างอดบ้างตามอัตภาพ จนมีความพอดีแก่จิตใจ ปล่อยวางของหนักได้หมดสิ้นแล้วอย่างมั่นใจ ทำให้สภาพจิตสดใสแจ่มแจ้งในธรรมะ แต่สภาพสังขารดูออกจะเป็นฤาษีชีไพร หนวดเครารุงรัง ผมเผ้ายาว จีวรสบงขาดลุ่งลิ่ง นั่งภาวนาในป่า ท่านออกเดินธุดงค์ตั้งแต่ภูเก็ตเข้าสู่ประเทศพม่า ด้านตะนาวศรี มะริด ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี เข้าเขตกาญจนบุรี สุพรรณบุรี แล้วมุ่งหน้ากลับสู่ชุมพรบ้านเกิด ปรากฏปฏิบัติธรรมแสวงหาความสันโดษใกล้บ้านศาลาลอย คล้ายกับวาสนาท่านจะต้องมาอยู่วัดเจ้าฟ้าศาลาลอย มีเรื่องเล่ากันว่า ขณะนั้นมีสองแม่ลูกออกหาของป่าละแวกวัดร้าง มีนกแก้วบินส่งเสียงร้องว่า หนักก็วางเสีย เป็นสำเนียงนก และบินนำหน้าสองแม่ลูก ไปจนถึงบริเวณที่พ่อหลวงสงฆ์ปักกลด นกก็หายไป สองแม่ลูกเข้าไปกราบหลวงปู่สงฆ์และนิมนต์ให้เข้าไปในหมู่บ้าน ซึ่งมีวัดร้างอยู่แห่งหนึ่ง ปัจจุบันก็คือวัดเจ้าฟ้าศาลาลอย ตำบลบางลึก อำเภอเมือง จังหวัดชุมพรนั่นเอง ขณะเดียวกันกำนันเฉย ในหมู่บ้านนั้นเกณฑ์ชาวบ้านมาปลูกกุฏิเล็กๆ ถวายให้ท่านอยู่หนึ่งหลัง หลังจากนั้นมาความศรัทธาความเจริญก็บังเกิดแก่หมู่บ้านนี้มาโดยลำดับ ต่อมาหลวงปู่สงฆ์ท่านได้เข้าพำนับอยู่ประจำและก่อสร้างวัดเจ้าฟ้าศาลาลอย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา จนเจริญรุ่งเรืองในปัจจุบัน ด้วยมีสมณะวิสัยลักษณ์ในความสันโดษ หลวงปู่สงฆ์ไม่ยอมรับตำแหน่งใดๆภายในวัด เป็นเพียงประธานสงฆ์ของพระหนุ่มเณรน้อยเท่านั้น ปัจจัยไทยทานอันเป็นสมบัติของสงฆ์ท่านไม่ข้องแวะ ท่านไม่สนใจ และไม่รู้ค่าของเงินด้วยว่ามีมากน้อยแค่ไหน เพราะท่านไม่จับและแตะต้อง ไม่ยินดีในเอกลาภ ชีวิตในสมมุติสงฆ์มีเพียงปัจจัยสี่เท่านั้น ท่านมีอายุก็ยืนยาวถึงห้าแผ่นดิน ซึ่งพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เสด็จเตี่ย พระบิดาแห่งราชนาวีสยาม ทรงฝากพระองค์เป็นศิษย์ด้วยความเลื่อมใสในบารมีธรรม หลวงปู่สงฆ์ท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในพระธรรมวินัย ปฏิบัติกับลูกศิษย์ลูกหาและชาวบ้านทั่วไปอย่างคงเส้นคงวา มีเมตตาสงฆ์ต่อคนและสรรพสัตว์ที่เดือดร้อน ท่านเมตตาช่วยเหลือแทบทุกรายที่ไปขอความช่วยเหลือตลอดเวลา เสมอต้นเสมอปลาย ท่านได้รับสมญานามว่าเป็นเทพเจ้าของชาวชุมพร ผู้มีวาจาสิทธิ์ ดังนั้นบรรดาลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมทั้งหลาย มักจะมาชุมนุมกันที่ศาลา ในช่วงเวลาเช้าก่อนไปทำงานเป็นประจำ เพื่อขอวาจาสิทธิ์ของท่าน ถ้าท่านกล่าวคำใดกับใครจะเป็นความจริงตามนั้นเสมอ ครั้งหนึ่งมีข้าราชการผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง เดินทางเข้าไปนมัสการ พร้อมกับนำสัตว์เลี้ยงสี่เท้าไปถวายท่านด้วย หลวงปู่สงฆ์เห็นดังนั้น ได้สอบถามว่า อ้าว นั่นเอานกมาทำไมกัน ข้าราชการผู้ใหญ่นั้นตอบว่า ไม่ใช่นกหรอกครับหลวงปู่ ว่าแล้วก็เปิดกรงออกเท่านั้น ปรากฏว่าทุกคนต่างตกตะลึงในความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้น เพราะแทนที่จะเป็นสัตว์สี่เท้าที่จับใส่กรง แต่หาเป็นเช่นนั้นไม่ กลับกลายเป็นนกตัวหนึ่ง บินออกมาจากกรงหนีไปทันที บรรดาลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมทั้งหลายในวัดต่างพูดกันว่า นี่เป็นวาจาสิทธิ์ของหลวงปู่ ตามปกติหลวงปู่สงฆ์ชอบใช้ยาเส้น ยาฉุน สีปากแล้วอมเอาไว้ ดังนั้นยาเส้น ยาฉุน ที่ท่านใช้แล้วจะกลับกลายเป็นของวิเศษ ศักดิ์สิทธิ์ ครั้งหนึ่งได้มีชายคนหนึ่งมาหาหลวงปู่ ท่านได้มอบยาเส้นให้ไป เมื่อได้แล้วก็นำไปเก็บไว้ในตู้เซฟ รวมกับเอกสารและทรัพย์สินของมีค่ามากมาย หลังจากนั้นได้มีขโมยเข้าบ้านชายคนนี้ เมื่อขโมยเปิดตู้เซฟต้องเบือนหน้า เพราะภายในตู้เซฟไม่มีสมบัติทรัพย์มีค่าแม้แต่ชิ้นเดียว มีแต่ยาเส้นกองเต็มไปหมด ไม่มีของมีค่าเลย หัวขโมยจึงต้องหลบหนีกลับไปมือเปล่า แต่ทว่าหัวขโมยรายนี้ก็ไม่รอด โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวและเตรียมดำเนินคดี แต่ไม่มีของกลางเพราะไม่ได้ทรัพย์สินกลับไป โดยบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าในเซฟมีแต่ยาเส้น ใครจะเอาไปทำไม ในความเป็นจริงยาเส้นในตู้เซฟนั้นมีเพียงก้อนเล็กๆขนาดเท่าหัวแม่มือเท่านั้น หลวงปู่สงฆ์ท่านยังมีวิชารักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานา เคยทำการรักษาโรคของผู้ป่วยทุกคน จนอาการทุเลาดีขึ้น ครั้งหนึ่งมีผู้ป่วยชาวนครศรีธรรมราชที่มีอาการปวดท้องมานานกว่าสิบปี ไปรักษาที่ไหนตามโรงพยาบาลต่างๆ เสียเงินไปเป็นแสนๆ นายแพทย์เก่งขนาดไหนก็รักษามาแล้ว ที่ไหนว่าเก่งๆ พอเจอโรคบุคคลนี้เข้าไปรักษาไม่หาย ผู้ป่วยจึงได้หอบสังขารชนิดผอมติดกระดูก เดินทางมาหาหลวงปู่ด้วยความศรัทธา เพื่อขอให้หลวงปู่รักษาโรค โดยได้นำน้ำปลาไปให้ท่านเพ่งกระแสจิตนานกว่าสิบนาที หลวงปู่นำน้ำปลานั้นมาให้ และบอกว่าให้กินน้ำปลานี้แทนยา ด้วยความศรัทธาในองค์หลวงปู่ ผู้ป่วยได้เปิดขวดน้ำปลาดื่มเข้าไป แม้ว่าน้ำปลาจะมีรสเค็ม แต่เวลาน้ำปลาผ่านลำคอไปแล้ว รู้สึกเย็นๆ พอไปถึงท้อง อาการปวดเสียดนั้นหายเป็นปลิดทิ้งทันที และไม่เกิดอาการปวดในภายหลังอีกแต่อย่างใด และมีอาการยิ้มแย้มทันที ผู้ป่วยคนนั้นก็ล้มลงกราบหลวงปู่สงฆ์ด้วยความศรัทธา กิจวัตรปฏิบัติ เวลาสี่นาฬิกา ไหว้พระทำวัดเช้า เวลาหกนาฬิกาสิบนาที ออกจากห้องเพื่อเตรียมที่ออกบิณฑบาต ในระหว่างนั้นสามเณรอุปถากจะขึ้นปฏิบัติ และญาติโยมมากราบขอพร เวลาเจ็ดนาฬิกาออกบิณฑบาต เมื่อกลับมาแล้วท่านเข้าห้องไหว้พระอีก เวลาเก้านาฬิกาลงหอฉันเพื่อฉันภัตตาหาร เมื่อฉันภัตตาหารและให้พรเรียบร้อยแล้ว ท่านจะพูดคุยกับญาติโยมที่มาทำบุญ หลังจากนั้นท่านกลับขึ้นกุฏิและต้อนรับพุทธศาสนิกชนที่มาจากใกล้และไกลพอสมควร แล้วเข้าห้องพักผ่อน เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ออกจากห้องเพื่อต้อนรับศรัทธาญาติโยมที่มาขอพร เวลา สิบสี่นาฬิกา ท่านสรงน้ำและเข้าห้องไหว้พระสวดมนต์ เวลา สิบหกนาฬิกา ออกจากห้องเพื่อต้อนรับศรัทธาญาติโยมที่มาขอพร เวลา สิบแปดนาฬิกา เข้าห้องทำกิจภาวนา และให้ภิกษุสามเณรทั้งหมดต้องทำกิจภาวนาด้วยจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกา เวลา ยี่สิบนาฬิกา เสร็จจากทำกิจภาวนาแล้ว ออกจากห้องให้พระภิกษุสามเณรขึ้นปฏิบัติ และเป็นโอกาสที่ท่านจะให้โอวาทแนะนำสั่งสอน เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา เข้าห้องพัก เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ล่วงจากนี้ไปแล้วท่านจะทำกิจภาวนา ไปจนถึงเวลา สี่นาฬิกา อันหนึ่ง ถ้าเป็นวันพระกลางเดือนและสิ้นเดือน เวลา สิบสามนาฬิกา ท่านจะลงอุโบสถพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เพื่อสวดและฟังพระปาติโมกข์โดยมิได้ขาด เมื่อย่างเข้าวัยชรา สังขารมนุษย์จึงกลายเป็นสิ่งไม่จีรังยั่งยืน หลวงปู่สงฆ์ท่านได้เข้าพำนับอยู่ประจำที่วัดเจ้าฟ้าศาลาลอย นี้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง จนถึงวันอังคารที่ สอง สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตรงกับวันแรมเก้าค่ำเดือนแปด ปีกุล ก่อนหน้านี้หนึ่งวัน หลวงปู่ได้ให้คนไปตามหลวงพ่อคงจากวัดวิสัย ซึ่งเป็นหลานชายของท่านให้มาพบ และกล่าวว่า เมื่อท่านสิ้นขอมอบบาตรไม้เท้า และย่ามให้แก่หลวงพ่อคงนำไปเก็บรักษาไว้ด้วย วันอังคารที่ สอง สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตอนเช้าหลวงปู่ท่านยังรู้สึกตัว มีสายน้ำเกลือติดอยู่ที่แขนท่าน นอนสงบอยู่บนเตียงที่กุฏิ เวลาประมาณ สิบนาฬิกาเศษๆ ลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดที่มาปฏิบัติหลวงปู่ เห็นท่านนอนนิ่ง แต่ทว่าน้ำเกลือไหลเปิดออกมา จึงได้ไปตามหมอมาดู ปรากฏว่าหลวงปู่ท่านได้จากไปอย่างสงบเสียแล้ว น้ำไม่ได้เข้าสู่ร่างกาย เพราะลมหายใจของหลวงปู่หยุด น้ำเกลือจึงไหลย้อนออกมาไม่อาจเข้าสู่ร่างกาย หลวงปู่จากไปอย่างสงบไม่ทราบเวลาที่แน่นอน เพราะท่านนอนนิ่งอยู่อย่างนั้น ไม่กระวนกระวายจนผิดสังเกต บรรยากาศณเวลานั้นช่างเงียบเชียบ แม้แต่สายลมยังหยุดนิ่ง ใบไม้ไม่ไหวติง ไม่มีแม้แต่เสียงนก เสียงการ้องเหมือนปกติเช่นเคย แสงแดดส่องประกายเหลืองจ้า ผิดปกติจากทุกๆวัน ทุกสรรพเสียงเงียบเชียบ มีเพียงแต่เสียงฆ้องกลองดังระงมไปทั่ว ซึ่งเป็นการบอกเหตุให้ชาวบ้านได้รับรู้ บ้างต่างก็พากันงุนงงเต็มไปด้วยความสงสัยสับสน มีบ้างที่รู้ถึงข่าวการอาพาธของหลวงปู่ ก็เกิดความวิตกกังวลเป็นอย่างมาก ถึงลางบอกเหตุของการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ดังนั้นทุกคนในบริเวณที่รัศมีเสียงฆ้องกลองสามารถดังถึง ก็รีบมาที่วัดเป็นการด่วน บางคนทิ้งจอบทิ้งเสียมไว้กลางทุ่งนา โดยไม่ได้นึกถึงสิ่งใด เพราะตอนนี้ทุกคนต่างต้องการให้ถึงวัดโดยเร็ว เมื่อมาถึงในบริเวณวัด พอทราบว่าหลวงปู่ท่านได้จากไปเสียแล้ว สร้างความอาลัยโศกเศร้าเสียใจเป็นยิ่งนัก บางคนถึงกับร้องไห้ฟูมฟาย บางคนน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ด้วยคิดว่าตอนนี้ที่พึ่งทางใจได้จากไปเสียแล้ว ต่อไปจะพึ่งใคร เพราะตอนสมัยหลวงปู่ท่านยังอยู่ ไม่ว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเดือดร้อนด้วยเรื่องอันใด ก็ได้หลวงปู่เป็นที่พึ่งปัดเป่าทุกข์ร้อนต่างๆให้สิ้นไป ต่อจากนี้ไปจะหันหาไปพึ่งใครได้อีกเล่า ยิ่งทำให้บรรยากาศในบริเวณวัดวังเวงยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อบรรดาศิษย์ทั้งหลายที่อยู่ไกลออกไปทราบข่าวคราว ต่างก็พากันมาที่วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยอย่างเนืองแน่น จากทั่วทุกสารทิศเพื่อกราบนมัสการสรีระและบำเพ็ญกุศลถวายแด่หลวงปู่สงฆ์ ตั้งแต่เช้าจรดค่ำคืนที่วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยจะเนืองแน่นไปด้วยผู้คน บ้างต้องจอดรถยนต์เดินกันเป็นระยะทาง สองถึงสาม กิโลเมตร ในระหว่างงานมีเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้น คือ หาใช่เพียงแต่ผู้คนที่มานมัสการสรีระของหลวงปู่ แม้แต่เต่าที่ท่านได้เคยเลี้ยงและได้ปล่อยไปแล้ว ยังกลับมาที่วัดเสมือนว่ามันทราบว่าหลวงปู่ได้ละสังขารแล้ว ในวันที่เต่าปรากฏนั้นเกิดพายุหมุน เล่นเอาสังกะสีหลังคาโลงที่สร้างเอาไว้สำหรับรองรับคนที่มาฟังเทศน์ ฟังการสวดอภิธรรม กระจัดกระจาย สังกะสีปลิวว่อนแต่ไม่มีใครได้รับอันตรายแต่อย่างใด เต่าตัวนี้ขนาดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นิ้วเห็นจะได้ เมื่อมาถึงศาลามีคนอุ้มขึ้นไปวางไว้ตรงหน้าหีบศพของหลวงปู่ เมื่อวางเสร็จเต่าตัวนี้ก็ทำหัวผงกผงก จากนั้นก็นิ่ง มีคนเห็นเต่าน้ำตาไหลอาบแก้มทั้งสอง ข่าวนี้กระจายไปทั่วเมืองชุมพร คนก็เลยมาดูเต่ากันมากขึ้น สิ่งที่น่าประหลาดคือ เมื่อนำเต่าออกมาถ่ายรูป หรือจะนำออกมาวางในลักษณะใดก็ตาม พอวางเสร็จสักครู่ เต่าก็จะหันหัวกลับไปที่หีบศพทุกครั้ง แล้วกลับไปนอนนิ่งใต้หีบศพของหลวงปู่ ความแปลกยังมีอีก จนกระทั่งถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ในปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบหก จากจำนวนเต่าหนึ่งตัวแรก กลายเป็นเก้าตัว เพราะมีเต่าเพิ่มมาอีก บางตัวปรากฏอยู่หน้าลานวัด บางตัวชาวบ้านจับเอามาส่งที่วัด เพราะเขาเล่าว่าตอนขณะที่พวกเขาจะเดินทางมานมัสการหลวงปู่ เต่าได้ออกมาขวางหน้ารถ คล้ายกับว่าจะให้พามานมัสการหลวงปู่ด้วยนั่นเอง ที่เป็นอย่างนี้ เพราะเหตุว่าเมื่อตอนหลวงปู่ยังอยู่นั้น หากชาวบ้านพบเต่าคลานอยู่ หรือไม่ว่าจับได้ ก็จะนำมาถวายหลวงปู่ที่วัด ท่านก็จะเอาสีเขียนทาลงไป เขียนชื่อท่านบ้าง เขียนชื่อวัดบ้าง บางตัวก็มีอักขระขอม เป็นที่รู้กันว่านี่คือเต่าของหลวงปู่ เป็นเต่าพันเต่าหก มีลักษณะหกขา เป็นเต่าพันธุ์เฉพาะถิ่นในแถบเมืองชุมพรนี้ บางตัวหากจะยกต้องใช้ผู้ชายกำลังดีๆ ถึงสี่คนถึงจะยกได้ มีเรื่องแปลกอีกว่าหลวงปู่ไปเข้าฝันชายคนหนึ่ง แถวบ้านสามแก้ว ว่าไปให้ช่วยลูกของท่านที่ตกบ่อด้วย ชายคนนั้นไปดูตามบ่อต่างๆ ก็พบเต่ากำลังตะเกียกตะกายจะขึ้นจากบ่อมาให้ได้ เขาก็ช่วยมาจากบ่อ พอดูที่กระดองเต่าก็เห็นอักษรเขียนว่า วอแหวน ศอศาลา ลอลิง คือเป็นตัวย่อของวัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนั่นเอง ก็เลยนำมาที่วัด มีชาวบ้านที่ได้มานมัสการหลวงปู่ เมื่อมาพบเห็นเต่าก็นำไปตีเป็นตัวเลข นำไปแทงหวย ในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถูกกันเกือบทั้งเมืองชุมพร ข่าวเรื่องเต่าของหลวงปู่เป็นที่เกลียวกราวมากในจังหวัดชุมพร หลวงปู่สงฆ์ท่านได้เข้าพำนับอยู่ประจำที่วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนี้ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง จนถึงวันอังคารที่ สอง สิงหาคม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตรงกับแรมเก้าค่ำเดือนแปด ปีกุล เวลาประมาณ สิบนาฬิกาเศษๆ หลวงปู่สงฆ์ได้มรณภาพลงอย่างสงบ สิริอายุได้ เก้าสิบสี่ ปี สาม เดือน สอง วัน รวมเวลาที่ท่านพำนับอยู่ที่วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยทั้งสิ้น หกสิบสี่ ปี ทางคณะสงฆ์และคณะศิษยานุศิษย์ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพของหลวงปู่สงฆ์ จันทสโร ตั้งแต่วันที่ สอง ถึง สิบหก สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และได้ทำพิธีปิดศพในคืนวันที่ สิบหก สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หลังจากนั้นทุกๆคืนจะมีการสวดพระอภิธรรมโดยพระภิกษุสงฆ์ภายในวัด และโดยเฉพาะในวันอังคารซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดและวันมรณภาพของหลวงปู่ท่าน จะมีการสวดพิเศษคือการสวดในบทอานัตลักขณสูตร และอาทิตย์ปริยายสูตร สลับกันไปทุกๆวัน อังคารของแต่ละสัปดาห์ และจะมีการสวดครบรอบวันมรณภาพในแต่ละปี ซึ่งตรงกับวันที่สองสิงหาคมของทุกๆปี โดยมีการนิมนต์พระเถระชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดชุมพรมาสวดเป็นประจำทุกๆปี ปัจจุบันสรีระสังขารของหลวงปู่ได้ตั้งประดิษฐานอยู่บนศาลาร้อยปี ศาลาธรรมสังเวช วัดเจ้าฟ้าศาลาลอย เพื่อให้คณะศิษยานุศิษย์และพุทธชนโดยทั่วไปได้กราบสักการะบูชา แม้ท่านจะมรณภาพ รูปกายแตกดับ แต่ท่านยังคงเป็นเทพเจ้าของชาวชุมพรตลอดไป หลวงปู่สงฆ์ จันทสโร เป็นพระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีจริยวัตรอันงดงาม ปฏิบัติธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด ตั้งแต่ต้นจนหลวงปู่มรณภาพ อย่างสม่ำเสมอเป็นประจำทุกวันโดยไม่ขาด ด้วยปฏิปทานี้จึงเป็นที่เคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ ซึ่งกิจวัตรของหลวงปู่เป็นกิจวัตรที่เคร่งครัด ยากที่พระสงฆ์รูปอื่นจะปฏิบัติตามได้ ทางช่องตำนานเกจิเมืองไทย ขอน้อมกราบพระคุณเจ้า หลวงปู่สงฆ์ จันทสโร มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครับ และขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ